แล้วสิ่งที่คุณห้ามทำถ้าไม่อยากเข่าเสื่อมเร็ว อันดับแรกของการที่เราเนี่ยไม่ไปตรวจร่างกายค่ายูริกมันมาจากคุณไปดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ถ้าจะดื่มจริงๆ ดื่มไวน์แดงเท่านั้น อันที่สองนะนั่นก็คือเรื่องของค่าน้ำตาลที่สูง เมื่อไหร่ที่เรามีภาวะเบาหวาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะน้ำตาลเนี่ยมันจะลอยอยู่ในกระแสเลือดเรานาน และยิ่งเพิ่มความเป็นกรด ซึ่งอะไรใช้ในการปรับสมดุลกรดด่าง อันดับแรกคือการหายใจ เราหายใจเนี่ยปรับกรดด่างได้ อันดับที่สองนะครับในไตของเราก็จะทำการแลกเปลี่ยนก๊าซรวมถึงอีกอวัยวะหนึ่งนั่นก็คือกระดูกของเรา สาม คุณคิดว่าการดื่มนมวัว มันจะบำรุงกระดูก ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเลี่ยงนมวัวกินอะไรดี หนึ่ง ผักจะเป็นพวกผักใบสีเขียวๆเข้มๆ อย่างเช่นพวกบรอกโคลีถ้าจะให้ดีที่สุดเลยนะครับคือคุณต้องกินแคลเซียมที่อยู่ในรูปแบบคล้ายกระดูกของคนเรา สอง ฟอร์มใหญ่ๆ ก็คือนิยม L-threonate Hydroxyapatite นะครับฟอร์มนี้เป็นโครงสร้างเดียวกันกับกระดูกของเรา เวลาเรากินแคลเซียมเข้าไป ตัวนำพาจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกนั่นก็คือวิตามินดีนะครับ วิตามินดีก็นี่แหละจากแสงแดดแบบนี้ เขายังต้องอาศัยเพื่อนอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือวิตามิน เค สอง วิตามิน เค สอง จะช่วยเอาแคลเซียมกลับเข้าไปเก็บในกระดูก ข้อที่ สี่ การที่คุณไปซื้อคอลลาเจนรวมชนิดมากินแบบนี้ไม่ค่อยช่วย ต้องกินคอลลาเจนชนิดที่ สอง อยู่ในพวกข้อไก่ ข้อที่ห้าที่ระวังเรื่องของน้ำมันที่มีโอเมก้าหกสูงๆ น้ำมันพืชที่เอาไปทอด การศึกษาพบว่านะครับ การที่เรากินน้ำมันพืช แต่สัดส่วนความสมดุลของกรดโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกเนี่ยมันไม่เท่ากัน คุณก็จะเสี่ยงต่อภาวะอักเสบในหลอดเลือดมากขึ้น ข้อที่ หก สิ่งที่คุณห้ามทำกินโปรตีนจากเนื้อแดงแปลงรูปนะครับ พวกนี้ครับมันยิ่งทำให้ร่างกายเราเป็นกรดทำให้กระดูกคุณพรุนเร็ว แล้วให้คุณกินโปรตีนจากพืชจะเป็นถั่วลันเตา และถ้าจะให้ดีนะ รีบเข้ากลุ่มโปรตีนของโมกเลย กลุ่มโปรตีนนะครับ พิมพ์ว่าโปรตีน